ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่อ๋อที่สิบนะ โอเคนะครับหนึ่งสองสาม one two three กล้องพร้อม ไมค์พร้อม เอ่อข้าวสารเสกพร้อมนะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน ดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันเสาร์ที่ สิบสาม นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เอ่อแรมสิบค่ำเดือนหก ปีเถาะในวันนี้ก็สามารถที่จะทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยทำการมงคลได้ในวันนี้ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ เอ่อ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา <coughs> นะครับนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ให้สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ ดีที่สุดนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันธงชัยนะ ธงชัยแม็กอิงไต <laughs> จะเป็นเดอะบูมแมลง เข้าไปเดอะบูมแมลง เออ นะ ร้องเป็นอยู่แค่นี้นะ <laughs> ยังจำไม่ได้ โอเคนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศร้อนมากนะ คุณจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพนิดนึง นะครับเออโหอยู่นี่ออกไปไหนไม่ไหวนะ ละลายมันละอุซะเหลือเกิน คือมันถ้าคนที่มีจิตใจนะที่เข้าใจในธรรมะ นะในการเกิดแก่เจ็บตาย ตามวัฏฏะ นะเออคือคุณก็จะหนีสิ่งเหล่านี้ไปไม่พ้นนะ เพราะมันเป็นความจริง เออมันคือธรรมชาติ นะถ้าคุณใช้พลังงานไปมากๆและโดยไม่ดูแลรักษาธรรมชาติเนี่ย นะครับสักวันหนึ่งก็หมด บางคนผู้หลักผู้ใหญ่ นะหรือใครก็แล้วแต่นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์ ไม่รู้ถึงความลำบากของ พ่อแม่พี่น้อง นะประชาชนที่เขาไม่ได้นั่งในห้องแอร์นั่งอยู่กับพัดลม นะพัดก็พัดมีแต่ลมร้อนอากาศร้อน นะคนลากหญ้า นะคุณก็นั่งสบายใจเฉิบยิ้มนอนใช้เงินฟุ่มเฟือย ผ่านงบประมาณประเทศไปทั้งเท่าไหร่ ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณก็ต้องคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยพลังงานก็หมด คุณก็หนีไม่พ้นน่ะ คุณจะต้องปรับตัว นะต้องปล่อยวาง ร้อนก็หนอสุขก็หนอ นะครับเออนะขนาดคนที่นั่งพูดอาจารย์ยังนั่งแฉะอยู่นี่เลย ร้อนก็ร้อนนะ <laughs> เออความจริงมันหนีความจริง เออตอนนี้ก็กำลังคิดคิดนะฮะเก็บตังค์นะ เออให้คนให้มี เอฟ ซี มาดูดวงชะตาเยอะๆฉันจะเก็บตังค์ก็ติดแอร์สักเครื่องหนึ่งเว้ย เออแล้วก็มีโซลงโซล่าเซลล์มาสักหน่อยมันจะได้บรรเทาเบาบาง ไม่ต้องเย็นมากมายหรอก นะเออพอดีก็ไปดูหาในตามอินเทอร์เน็ตนะบางทีโอ้เครื่อง สองหมื่นกว่าสามหมื่นเนี่ยอุ้ยแพงไปเว้ย ก็ไปดูหมื่นเอ๊ะแหมก็แพงไป ก็ไปดูหลักพันสี่สาห้าพันมีไหม เออยังมีเฮ้ย ยังมีเลยแอร์คุณคิดดูแอร์เจ็ดร้อย เครื่องละเจ็ดร้อยแล้วก็ดูไปเฮ้ยของจีนเว้ย แล้วก็คิดอยู่ในใจนะซื้อมาเนี่ยเสียบแล้ว ใช้ครั้งเดียวใช่ไหม <laughs> แล้วดับ <laughs> พังไปเลยโอ้โหแอร์เครื่องละเจ็ดร้อยใช้ได้ดีนะ เออ แหมเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยคุณก็เห็นนะว่าโอ้โหมันวุ่นวายซะเหลือเกินผิดพลาดเรื่องเอกสาร นะครับอาจจะเป็นด้วยอิทธิพลดาวพุธราหูร่วมกัน อยู่ราศีเมษก็ได้ก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสาร นะครับแต่ว่ามันเป็นความช่วยนะ เออ บางคนบอกว่าไม่เห็นไปดูงานต่างประเทศมันก็น่าจะดีกว่านี้นะไม่รู้ไปดูที่ไหน ประเทศไหนไปดูชาติไหนฮะชาตินี้หรือชาติหน้าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะคือทำงานเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยมีแต่ประชาชนเขาด่าทั่วประเทศ นะ แล้ว <laughs> นี่เลือกเลือกตั้งล่วงหน้านะ แล้วถ้าวันจริงสิบสี่จะขนาดไหน ไม่ยิ่งยุ่งเหรอ โอ้โห ทำงานแบบนี้เนี่ยใช้ไม่ได้เนี่ยหลอยถ้อยจริงๆนะต้องปรับ ต้องปรับให้มากนะของกกตเนี่ย เออคุณไปถามเลยเขาด่ากันทั่วประเทศ อันนี้ <coughs> ต่อมาจะมาถึง ฝันบอกไปยังเนี่ยแรม แรมเท่าไหร่เนี่ยสิบคำความฝันจะเป็นจริงในแปดวันข้างหน้าก็ขอให้โชคดี นะฝันอะไรก็ขอให้โชคดีนะครับเออไม่อยากจะพูดนะวันนี้อาจารย์ฝันนะ เออจะบอกให้ฝันดีมากนะ คืออาจารย์สวดบทเนี่ยก็เยอะโชคลาภนู่นนี่นั่นสารพัด นะ สวดก็ร้อยเนี่ยสวดเงินล้านก็ร้อยแปดสวดนี่ก็ร้อยแปดขอลาภพระศิวลีก็ร้อยแปด นะขอมาสวดมาเนี่ยหลายวันแล้วนะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะเนี่ยก็ จะเป็นอาทิตย์แล้ว ก็สวดไปเรื่อยๆจะสวดไปถึงนู่นสิบหก เออดูสิโชคใหญ่ในชนะสาเพราะฉะนั้นใน เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวต้องมีโชคนะ อาจารย์ได้จุดธูปเนี่ยเลขธูปของอาจารย์เนี่ยไปโพสต์ไว้ใน YouTube และใน Facebook แล้วให้คุณไปดูเอาแล้วไปเลือกเลขที่คุณชอบ นะครับพวกนี้มันเป็นแนวทางนะตัวเลขพวกนี้ มันก็มีโอกาสนะจะเป็นสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้ นะเป็นเลขท้ายบนหรือล่างก็สุดแท้แต่นะแต่ก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับใบสองใบขนนักแข้งไม่ร่วง นะครับแต่นะคุณจะได้เห็นรูปปกก็ลืมพูดรูปปกนะเดี๋ยวบางคนสงสัยเอ๊ะ คืนคืนหมาหอนนะ <laughs> เดี๋ยวว่าอันนี้หอนหรือเห่า <laughs> ไม่รู้กันนะ <laughs> อาจจะหอนนะ <laughs> โอเค อันนี้ต่อมาทำมาถึงเสี่ยงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ เออ สาธุค่ะได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวย นะ อันนี้ ได้ เซียมซี ใบที่ อ่าสามสิบเจ็ดนะครับแต่ในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณจะเอาตัวเลข ที่อาจารย์นั่นไปเนี่ยคุณเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้นะบางคนก็ก็มีโชคลาภกันนะครับ เออแต่ก็ไม่รู้เขาไปเสี่ยงโชคอย่างไรก็แล้วแต่นะ โชคชะตาในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยแน่นอน นะครับคุณต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง นะครับคุณจะผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยจะสมหวังแต่เรื่องใหญ่ไม่ค่อยสมหวังนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะถ้าจะต้องมีจิตใจที่ดีนะครับมั่นคงนะแต่ว่าดวงชะตาคุณเนี่ย อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเรื่องความรักนักในวันนี้ธุรกิจการค้าการขายของท่านนะครับก็จะเกิดปัญหาอุปสรรค เอ่อทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถตกลงเรื่องของงานได้นะ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานช่วงนี้ยังไม่สามารถหางานทำได้ คะแนนสอบก็ได้คะแนนที่ไม่ดีนะครับดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้ นะครับก็อาจจะไม่ค่อยนิ่ง เสียงอะไรวะ ตกใจหมด <coughs> อาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับแต่ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะ พูดถึงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่ที่เป็นอยู่นี้ไม่ค่อยดีนะครับต้องรักษาอย่างต่อเนื่องโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับระบบ ทางเดินหายใจระบบการย่อยอาหารเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับนะ สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับว่าดวงชะตาประจำในวันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสีที่ดีประจำในวันนี้นะครับแต่ว่ามีสีอะไรดีหรือไม่ดีบ้างนะครับ ในวันเสาร์นี้นะครับสีที่ไม่ดีก็คือเป็นกาลกินีสัญจรก็คือสีเขียว นะครับเขียวควรเว้นไม่ค่อยดีในวันนี้นะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วงสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีดำเป็นต้น นะครับสีที่ดีที่สุดเลยก็คือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับสีรองลงมาคือสีแดงได้อัญมณีก็คือเพชรนะครับใส่เพชรได้นะทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ และมาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันนี้นะจะเปลี่ยนดีหรือไม่ดีนะครับเอ่อถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่ในวันนี้นะครับไม่ควรเปลี่ยนนะเพราะว่าจะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีนะครับในวันเสาร์สระหัวใหม่ในวันเสาร์ดีไหมสัพพะประสิทธิแลถือว่าดีนะครับตัดผมใหม่ในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลดีด้วยเช่นกันตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยนะครับทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าดีนะ และดวงชะตาตามวันเกิดประจำในวันเสาร์ในวันนี้นะครับในแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับมาเริ่มต้นนะครับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันคนเกิดในวันพุธกลางวันในวันนี้ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นกาลกินีสัญจรประจำวัน นะครับถือว่าคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงต่างๆหรือคำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะเกิดความเสียหายนะครับหรือเกิดปัญหาให้เกิดขึ้นได้แม้กระทั่งในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือการพนันขันต่อต่างๆก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรืออาจจะขาดทุนได้นะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณเนี่ยสมองอาจจะไม่ค่อยแล่นนิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามพูดให้น้อยๆเข้าไว้ดีสุด หรือไม่พูดได้ยิ่งดีเลยในวันนี้นะครับถ้าหากมีเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องใดก็แล้วแต่ ให้ระมัดระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะครับ ในดวงชะตาในวันนี้นะ ต่อมานะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันเสาร์นี้ ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นสีประจำวัน นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีรายได้ หรือการเงินจะหมุนเวียนทางด้านการเงินดีขึ้น จะมีเสน่ห์ต่อสังคมคนทั่วไปหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการแต่งตัวนะครับ ที่ไม่พิถีพิถันเท่าไหร่นักนะ แต่ก็กลับเป็นที่ชื่นชอบในหมู่สังคม ได้รับการกล่าวขวัญถึงนะครับ ว่าแต่งตัวดีมีเสน่ห์ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ และคุณก็มีโอกาสได้รับรางวัลมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะ ดวงต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประจำในวันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมั่นคง หรืออาจจะมีที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่แบบรวดเร็วปุบปับนะครับ และเป็นที่ที่ดีด้วยนะ เป็นที่ยอมรับในสังคมคนรอบข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเลยนะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทอง มีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ และน้ำหนักก็มีโอกาสขึ้นด้วยนะครับ ดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประจำในวันเสาร์นี้ดวงคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆ ที่ต้องใช้ความชำนาญความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ความเป็นระเบียบเรียบร้อย จะเหนื่อยกับคนรอบข้าง ซึ่งเป็นผู้หญิงมักเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ขอให้มีความอดทนนะครับ ทำให้ดีที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จในวันนี้ ดวงชะตาต่อมานะครับ ดวงคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันเสาร์นี้ ดวงคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะ ผู้ชายหรือผู้ใหญ่ที่เป็นชายจะให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปการะ และเป็นที่พึ่งพาในทุกๆด้าน ผู้ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะ ไม่ค่อยมีหางเสียงนะครับ แต่ก็จริงใจที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะครับ ดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันเสาร์ในวันนี้นะครับ ดวงคนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความวิตกกังวลนะครับ กับปัญหาทั้งเรื่องเก่าและใหม่นะที่ประดังประเดเข้ามาโดยตลอด แม้กระทั่งคนรอบข้างก็มักจะนำเรื่องหรืออุปสรรคต่างๆ ให้ต้องคุ้มคิดอยู่เสมอนะครับ แต่เพราะฉะนั้นควรใจเย็นๆนะครับ เอออย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับ นะใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ แต่ดวงคนวันเสาร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่รอบคอบดีนะ เออถ้าดวงชะตาผู้ชายเนี่ยมักจะช้า แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมักจะรวดเร็วนะครับ เออในดวงชะตา ดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ประจำในวันเสาร์เนี่ยดวงคนวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร นะครับก็ถือว่าเป็นอายุสัญจรประจำวันนะคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟัง นะมักจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับหรืออาจจะได้ยินไม่ค่อยถนัดจะต้องให้ผู้พูดเนี่ยย้ำคำพูดซ้ำอีกนะครับเออแล้วก็ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับด้วยนะครับดวงชะตาต่อมาคือดวงคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับประจำในวันเสาร์เนี่ยดวงคนวันพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีบุคคลทั่วไปให้ความเคารพศรัทธาและเชื่อถือมากหรือแม้กระทั่งกลุ่มอันธพาลหรือผู้มีอิทธิพลก็ใช้การเคารพยำเกรงและยกย่องให้เจ้าชะตาเป็นผู้นำหรือเป็นที่ปรึกษาและในช่วงนี้เจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ชอบข่มคนด้วยนะครับนะมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้กันเลยนะครับนะวันนี้เนี่ยอิทธิพลดาวพฤหัสบดีก็ยังเสียอยู่ติดพิษนาคนะครับและวันนี้ดาวจันทร์ก็ ย้ายช่วง ตีหนึ่งยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับจันทร์ก็ไปอยู่ที่ราศีกุม นะเล็งชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก ในดวงชะตานะของกุมแล้วก็สิงห์นะครับ แล้วต่อมาดาวจันทร์ทับดาวเสาร์ นะก็เที่ยงเวลาเที่ยงห้าสิบเอ็ดนาที นะครับเออเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องปัญหาอุปสรรคการทะเลาะเบาะแว้งระวังสุขภาพปัญหาทางสายตาโรคภัยต่างๆโจรภัยนะการวิวาทต้องระวังนิดนึง ต่อมาดาวพุธติดพิษนาคนะครับในวันนี้เนี่ยดาวพุธติดพิษนาคเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มสิบห้านาที เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพนะครับอาจจะมีแรงกดดันนู่นนี่นั่น เอ่อบางคนอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองก็ได้มีรายจ่าย นะเพราะฉะนั้นทางแก้ถ้ามีรายจ่ายอะไรก็แล้วแต่ก็ ทางแก้ก็มาดูดวงชะตาอาจารย์เออมันก็ถือว่าแก้ดวงชะตาได้อะนะ แหม อันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมานะจะมาพูดถึงเดี๋ยวก่อนร้อนเว้ย <laughs> กินน้ำก่อน <coughs> เริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่า ดวงชะตาคุณเนี่ยด้านงานเนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่ลาภะ นะครับคืองานคุณวันนี้ก็ถือว่าดีมีลูกน้องบริวารช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานนะครับก็จะนำโชคลาภนู่นนี่นั่นมาให้ นะครับแต่วันนี้ดาวพุธเสียนะ มันก็จะมีปัญหาอีกแหละเอกสารความวุ่นวายนะ การตรวจสอบการฟ้องร้องคดีความก็เยอะแยะไปหมด เออก็ทำให้มันดีที่สุดให้มันถูกต้องนะครับต้องรอบคอบนะ อย่างที่บอกเนี่ย คุณทำพวกเลือกตั้งเนี่ยมันสำคัญนะมันเป็นสำคัญมากของประเทศนะมันเป็นเรื่องใหญ่นะคุณจะเห็นเป็นเรื่องเล็กไม่ได้ไม่ใช่เล่นขายของ นะเออเอาลบเอาลิควิดลบ เอกสารราชการเนี่ยคุณเอาลิควิดลบเหรอแล้วมันต้องมีเซ็นกำกับไหม แบบนี้มัน มีปัญหาสินะมันต้องชัดเจนถูกต้อง นะครับในเรื่องของการเงินการทองวันนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีความรักก็มีความสุขนะของชาวราศีเมษนะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต้องดูให้ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยนะครับราหูก็จะเป็นวินาศคือหลายคนก็มีปัญหาเรื่องงาน นะครับบางคนก็ถูกร้องเรียนการตรวจสอบ ในทางราชการก็มีเหมือนกัน นะครับในเรื่องของการเงินคุณมีมีการรายจ่ายอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับส่วนด้านความรักเนี่ยนะคู่ครองก็ออกสังคมบ่อยในช่วงนี้ นะครับก็ให้การช่วยเหลือชาวราศีพฤษภได้ในระดับหนึ่งนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยอยู่ในภพลาภะ นะครับแต่ว่าก็ยังเสียอยู่สักระยะหนึ่ง นะครับก็มี feedback กลับเข้ามาบางคนบอกถูกบังคับในเรื่องงาน นะครับนู่นนี่นั่นเออต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะคือบางทีมีบางบริษัทบางองค์กรเนี่ยนะครับเขาก็พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่าทางบริษัทเขาต้องการให้หลีกเลี่ยง <laughs> ภาษี นู่นนี่นั่นนะก็อย่าไปพูดไปว่าชื่อบริษัทไหน นะ <coughs> งั้นในดวงชะตาเนี่ย นะครับในเรื่องของความรักของคุณวันนี้เหรอก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้านความรักนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยดาวงานก็ทับกุมลัคนาแล้วคุณก็ต้องมีงานทำเข้ามาแล้วนะครับ เออนู่นนี่นั่นเนี่ยนะในด้านของการงานส่วนด้านความรักก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดความรักไม่ค่อยดี ด้านการเงินคุณก็จะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะครับแต่ก็ต้องระวังปัญหาในเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาคุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม นะครับแต่ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยดาวศุกร์วันนี้ดีนะครับเรื่องงานก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จ นะครับส่วนด้านการเงินก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ระวังในเรื่องของเครดิตด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวลัคนาราศีกันเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณในเรื่องของงานเนี่ยดาวพุธก็เป็นมรณะ ยังไม่ค่อยนิ่งก็ต้องระวังระวังประคับประคอง นะครับให้มันผ่านพ้นพ้นไปให้ได้ส่วนด้านการเงินไม่เสียถือว่าดีนะครับในเรื่องของงาน ส่วนความรัก <coughs> พยายามห่างกันนิดนึงจะดีในดวงชะตา นะครับคุยกันให้คุยกันให้น้อยๆไปไปมาๆ นะครับแต่ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยดาวพระจันทร์ก็อยู่ปุตตะ นะครับการงานของคุณวันนี้อาจจะเหนื่อยนะครับมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนู่นนี่นู่นนี่นั่นเข้ามาการเงินในช่วงจังหวะนี้เป็นนิด นะครับถ้ามีเงินอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ให้พยายามแบ่งสรรปันส่วน นะครับถือบางคนอาจจะได้มากก็ได้ได้มากแต่ก็จ่ายมากเหมือนกัน นะครับก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะดาวประจำตัวคุณดีนะครับจะมีโชคลาภและความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกดวงชะตาคุณเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวอาทิตย์ก็อยู่อารินะเออเพราะฉะนั้นมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในช่วงนี้ นะครับก็ต้องวางแผนในด้านของการเงินให้ดี นะแต่ว่าคุณมีให้จ่ายอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงคือดาวประจำตัวคุณดีไม่เสียหรอกนะครับ แต่ให้พยายามสวดมนต์พระเข้าไว้ด้วยนะถึงจะดี ต่อมาชาวราศีธนูชาวราศีธนูเรื่องงานเนี่ยดาวพุธไม่ค่อยดีในวันนี้จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อายุน้อยกว่า นะครับต้องระมัดระวังนะจะมีอุปสรรคด้านการเงินการทองของคุณเนี่ยก็ถือว่าได้เงินนะครับประสบความสำเร็จ นะคุณมีโอกาสได้ติดต่อเพื่อนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรดีดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับในด้านของการงานเนี่ยนะดาวศุกร์ก็เป็นอาริงานมีอุปสรรคก็ต้องอดทนนะครับ ฝ่าฟันไปให้ได้ในดวงชะตาของคุณ ในด้านของการเงินการทองวันนี้ก็ทำธุรกรรมก็มีโอกาสได้จะผ่านแต่ว่าก็เป็นหนี้นะ แต่ญาติพี่น้องไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมดวงชะตาคุณด้านงานเนี่ยนะอังคารก็เป็นอาริไม่ค่อยดีก็ต้องระวังอุปสรรคส่วนการเงินถือว่าจะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับด้านความรักก็ถือว่าดีนะของชาวราศีกุม ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนได้เงินจากงาน นะครับทำให้เต็มที่นะมีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสารทางไกลนะครับดาวคู่ครองคุณไม่ค่อยดีในวันนี้อาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งนะครับมีรายจ่ายมีเรื่องเสียเงินเสียทองต้องระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณก็เป็นคนที่รักครอบครัวดีของชาวราศีมีนนะครับ โอเคครบสิบสองราศีจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูเพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> ชึบใบที่หนึ่งนะครับ เอ่อ ชึบใบที่สอง ชุดใบที่สามโอเคแล้วราศีวิเริ่มเช็คของสองสีวันฉุกเฉินก็จะใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า ห้าดาบนะครับคือดวงชะตาคุณมีเกณฑ์ที่ต้องไปแก้ไขปัญหางานให้กับคนอื่นถ้าท่านไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ นะครับการเงินระวังเงินหายมีรายจ่ายไม่คาดฝันส่วนความรักเนี่ยนะครับก็จะผิดหวังในเรื่องของความรักนะครับเนื่องจากคนรักคู่ครองไม่มีความซื่อสัตย์นะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่ สองคุณได้กว่า The Moon นะครับโดยตาคุณเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์ นะครับคุณจะหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง นะครับในดวงชะตาการงานก็ระวังการถูกกลั่นแกล้งเรื่องงานการเงินก็ระวังถูกโกงนะในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟนแล้วคุณจะต้องมีสติเข้าไว้แล้วก็ต้องมีสตังค์ด้วยนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามได้ปั๊บราชินีถือไม้เท้า นะครับถือว่าในเรื่องของกิจการการงานของคุณเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงถึงจะเข้าที่เข้าทาง นะครับเอ่อโซนด้านการเงินการทองมีรายจ่าย นะครับแต่คุณจะเป็นคนที่ใช้เงินในการแก้ไขปัญหานะในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักอย่างไม่คาดคิด โอเคครบสิบสองราศีแล้วถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ